ZTV.
มาสด้าประกาศเดินหน้าผลักดันแผนพัฒนากีฬาควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ลงนามต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมสวาทแคทเตรียมลุยสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น การสนับสนุนสโมสรนครราชสีมา Mazda FC เป็นจุดเริ่มสำคัญของ Mazda ในการบุกเบิก sport marketing โดยสานต่อการสนับสนุนทีมต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 ติดต่อกัน ด้วยความเชื่อมั่นในสปิริตของทีม มั่นใจว่าฤดูกาลนี้สโมสรจะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ เพราะทุกคนมีความพยายาม มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท และไม่เคยยอมแพ้ด้วยสปิริตแห่งนักสู้ ครั้งนี้ยังได้เปิดตัวขุนพลนักเตะใหม่ฝีเท้าฉกาจทั้งสายเลือดไทยและต่างชาติ เสริมทัพสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม พร้อมเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ประจำฤดูกาล ร่วมสนับสนุนให้กำลังใจทีมสวาทแคท สโมสรนครราชสีมา Mazda FC เพื่อผลักดันให้ก้าวสู่เป้าหมายตามที่ต้องการ แฟนบอลชาวโคราชเข้ามาส่งกำลังใจเชียร์ในสนามกันเยอะๆนะคะ